This is ราชดำเนิน
This is Muay Thai. This is Rajadamnern. Introducing our referee on stage, Mister Chanin Tep Supan. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting about the red corner, thirty-one years of age. He stands one hundred seventy centimeters tall and weighing one hundred thirty-nine point six pounds. He a record of fifty-five wins, thirty losses, and three draw, representing Nakhon Si Thammarat Province, Thailand. Let's hear it for ขุนพลน้อย โสสมหมาย And his opponent fighting out of the blue corner, twenty-eight years of age. He stands at one hundred seventy-seven centimeters tall and weighing one hundred thirty-eight point two pounds. He a record of one win, one loss, and one draw, representing England. Let's hear it for Class เกียรติทรงฤทธิ์
ดูให้จุใจไปเลยครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ห้าครับ โอ้โห ดูกันเต็มๆครับห้าคู่สี่คู่ที่ผ่านมา มีนับมีน็อกทุกคู่ครับน็อกสี่คู่รวดคู่นี้ อีกสักคู่ไหมพี่บอม
จัดไปครับเมื่อคุณแชมป์ขอมาต้องจัดไปเลยครับ มาดูกันครับขุนพลน้อยหรือว่าคลาสครับใครจะน็อกใคร โอ้แต่ว่าสูงยาวดีจริงๆครับคลาสนักมวยจากอังกฤษครับจากเมืองบริสตอลนะครับรายนี้โอ้โหจิ้มลำตัวแม่มีบูป้าบูป้าครับคลาสเจอหมัดของขุนพลน้อยเข้าไป
เอาครับ
แม่น็อกไม่น็อกครับ
อืม
ลุ้นกันเลยครับ วันนี้มีให้เห็นกันแล้วครับแตกหลับนับน็อกนะครับ แผลแตกเราก็เห็นมาแล้วครับ น็อกเราก็เห็นมาแล้วนับก็มีแล้ว โอ้วันนี้ต้องบอกว่าครบรสจริงๆครับสำหรับ RWS
อย่าให้น้อยหน้าครับคู่นี้ครับ ต่อยซ้ายเตะซ้ายครับของท่านขุนพลน้อยครับเตะซ้ายคืนมาแล้วโอ้ยนี่ครับจังหวะโดนแล้วแม่มีมีเหมือนกันครับมีออกอาการครับคลาส
แม่ แม่รับอย่างเดียวนี่น่ากลัวนะครับคลาสครับ ขุนพลน้อยก็ค่อยๆเดินเบียดเข้าไปครับพี่บ่าวจากนครศรีธรรมราช โอ้โหเตะอัดเข้าไป แม่ปิดอย่างเดียวไม่ดีนะครับคลาสครับแม่ รับอย่างเดียวไม่ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักคืนครับ
โอ้แกขู่เลยครับขุนพลน้อยครับ ถีไปก่อนครับคลาส ขยับเดินครับ จ้องครับเตะซ้ายครับ
โอ้โหเหวี่ยงหมัดกลับหลังครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายของขุนพลน้อย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทะเลทะล่านี่มีสิทธิ์โดนนะครับ
อยู่มุมอับครับยังไงครับหน้าบ้านของตัวเองครับคลาสครับเตะขวายัดขึ้นไปก่อนครับ ขุนพลน้อย พยายามบีบครับให้หนีไม่ออกต่อยหมัดก็ยังครับยังไม่แม่นครับเตะคืนแล้วฮุกโอ้โหนี่ครับมีทั้งหมัดทั้งแข้งครับ
หมัดซ้ายนี่เกรงไว้แน่เลยนะครับสำหรับขุนพลน้อยครับ เริ่มจะมีมาแล้วครับคลาสครับเตะบริเวณช่วงล่าง ขุนพลน้อยแกก็เดินเบียดเดินตัดเวทีเก่งจริงๆครับโอ้โหรับแข้งซ้ายเต็มๆยังไงครับ แหมตอนนี้น่าจะกัดฟันกรอดกรอดเลยครับสำหรับคลาสครับโดนแข้งของขุนพลน้อยเข้าไปเยอะๆหลุดก็โดนสิครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับแหม
โอ้เจ็บครับ โอ้ยังไงครับ
ร่วงเลยครับ
โอ้โดนหลังครับ และ โอ้โหยังไงครับไหวไหมครับ
ไหวไม่ไหวครับ โอ้ชี้ครับโอ้โห
ไม่ไหวครับโอ้ย โอ้โห เหลือเชื่อครับ ห้าคู่ห้าน็อกครับ ได้ดูคู่ที่หกกันเลยครับ
อ่ะวันนี้ดูกันยาวๆดูกันมันๆครับ ทางช่อง Workpoint กดเลขยี่สิบสามครับ โอ้โหดูครับเตะไปป้าบเดียวรู้เรื่องเลยครับ แหมก็ยังว่าครับของมันโดนกันได้ครับใครไม่โดนไม่รู้ครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งนึงครับลูกเตะของขุนพลน้อยสอสมหมายครับ
โอ้นี่ครับซ้ายดอกนี่แหละครับโอ้ไม่ไหวเลยครับ โอ
โบกมือหย่อยๆเลยครับน้อยไม่ลงไปชายแดนเลยครับขอนั่งก่อนครับ
้
นี่ครับโอ้ดีนะครับลูกตามนี่ไม่โดน
แม่เกือบโดนกรรมการเอานะฮะดูนะฮะ ไปหลุดครับหลุดแล้วลงโทษครับ ป้าบครับโอ้ยนี่ครับซุปเปอร์สโลจะเห็นว่าความรุนแรงมันมากน้อยแค่ไหนครับ
แม่หนังกระเพื่อมเลยนะครับดูครับดูดีๆครับ ย่นไปตามแรงแข้งเลยครับ
Ladies and gentlemen, of the two minute and twenty-two second of the first round, we have a winner by way of knockout, red corner ขุนพลน้อย สอสมหมาย.